ช้าก่อนน้องๆก่อนที่จะไปดูคลิปพี่มีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจมีผู้ติดตามถึง 170,000 คนรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่โกงใครที่กำลังหา ID คุ้มๆพร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin และสวยๆราคา ID เริ่มต้นเพียง30 บาทแนะนำเพจนี้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมก็อยู่เกม ROV นั่นเองนะครับผมนะวันนี้ผมก็จะมาทำกัน <laughs> ไอ้กูกระดักปากตัวเองที่จะพูดคำนี้ว่ะวันนี้ผมจะมาส่องกางเกงในอีกแล้วนะครับผม <laughs> ไอ้เหี้ย หลังจากคลิปที่แล้วที่ผมทำไปนะมีคนบอกว่าพี่มึงตั้งใจมานะขอร้องเลยพวกมึงก็ตั้งใจมาดูคลิปเถอะไอ้เหี้ยไม่ต้องมาแบบใส่ร้ายผมแค่คนเดียวเข้าใจว่านะครับผมนะพวกเราคือพวกร่วมอุดมการณ์นะครับผมนะโอเคใช่ไหมอย่า เขาเรียกว่าอะไร อย่าหาว่าผมเป็นอย่างนั้นแค่คนเดียวพูดอย่างนี้ดีกว่านะพวกเราทุกคนเป็นเหมือนกัน <laughs> ไอ้เหี้ยหาพวกแล้วกูโอเคนะครับผมเราก็เรื่องเลยดีกว่านะครับผมนะตัวที่เราจะมาส่งนะตกเป็นใครดีนะครับผมเนี่ยผมไปจริงๆผมไปหามาแล้วว่าตัวไหนดูได้นะครับผมนะก็โอ้แย่ละมันเหมือนแบบว่า <laughs> ถ้าตัวละครพูดได้มึงคงคิดว่าไอ้เหี้ยอย่าเป็นกูอย่าเป็นกูเลยวันนี้นะครับผมนะก็คือ fighter นะครับผมนะอาจจะเป็นลูกรักใครหลายๆคนนะนั่นคือเวเลสนั่นเองนะครับผมนะก็ ไม่ใช่ skin นี้ skin นี้มึงหมุนให้ตายยังก็ไม่เห็นนะครับผมนะนี่ skin นี้เลยนะ Miracle นะครับผมนะ เหี้ยดูดิ นี่เลยครับผม นี่ฮะ นี่ skin นี้แหละนะครับผมเป้าหมายหลักของเรานะครับผม <laughs> เป้าหมายหลักไว้เหี้ยโอเคถ้าเราหมุนเร็วๆนะเราจะสังเกตว่า มันจะมีนิดนึงนะครับผมนะเราจะเห็นนิดนึงจริงๆนะครับอันนี้ดูดิ ดูดิ เอ้ยมาเห็นปะถ้าใครสังเกตดีๆนะมันจะเห็นขาวๆอยู่นะครับผมนะเป็นสีขาวนะแต่ว่าเรามองไม่ทันใช่ไหมนะครับผมนะสุภาพบุรุษอย่างเรามองไม่ทันอยู่แล้วนะผมเราก็ต้องใช้ โปรแกรมช่วยนะครับผมนะ <laughs> โคตรเหี้ยเลยกูโอเคนะครับผมนะก็ก่อนที่จะไปใช้โปรแกรมช่วยนะผมมีแอปพลิเคชันใหม่จะแนะนำนั่นเองนะเป็นแอปลด ping ของ ROV นะครับผมนะก็ไปลองใช้ก็ได้นะไม่กินพื้นที่นะครับผมนะก็เป็นแอปของผมเองนะครับผมนะสำหรับใครที่แบบสนใจนะครับผมนะผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คอมเมนต์เลยก็แล้วกันนะครับผมนะฮะ โอเคฮะเรามาลองดูดีกว่าถ้าเราผมจะยืดไปอีกนะครับผมนะมันจะได้แค่ไหนกันเชียวนะครับผมนะเราดูผมขอดูก่อน เฮ้ยเริ่มเห็นไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยกูโอ้แค่นี้ก็เห็นชัดแล้วนะจริงๆอะ เชี่ย ไม่พูดทำเพลงกู render เลย <laughs> โอเคแล้วครับผมนะเสร็จที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราลองดูดีกว่านะครับว่า เฮ้ย แค่นี้เห็นแล้วนะเนี่ยจริงๆเนี่ย ไอ้ยังโคตรเหี้ยเลยกู เฮ้ยเนี่ยเห็นแล้วเนี่ย ไม่ต้องรีบเลยดูดิ เชี่ย โอ้ยแย่แล้วกู ความพยายามของมนุษย์ อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับทุกคนเยอะโคตรเหี้ยเลยกู โอ้โหเริ่มนี้โซ่แม่งบัง โอ้โซ่บังอีกแล้วเฮ้ยแต่ได้ชัดอยู่นะครับเล่นไป ไล่ดูทีโอ้โห ไอ้โซ่ก็บัง <laughs> ไอ้เหี้ยเฮ้ย โอ้โซ่บังหมดเลยอ่ะ
Next time you sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, cause society's a myth put there to make you sit. Listen to what they
ไอ้รูปเนี้ยชัดสุดแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยสัสเลย <laughs> เฮ้ยแต่มันดูตรงๆไม่ได้คือแบบว่าโซ่มันบังอ่ะ พยายามหารูปที่ชัดกว่านี้โอ้โหอันนี้ชัดนะแต่ว่า มันโอ้ อันนี้แหละ <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยกู ไอ้เหี้ย น่าจะ ไม่มีแล้วคือมันอาจจะเป็นมุมอุ้ยอันนี้สวยนะโอ้ไม่ใช่อันนี้สวยดิเชี่ยอันนี้ดูเห็นชัดแล้วแต่ว่า มุมที่ผมแบบหมุนน่ะมันไม่ work กับผมไปหมุนใหม่กันแล้วกันผมว่า โอเคครับผมไปหมุนแล้วหามุมใหม่ดูนะครับผมเมื่อกี้มันมุมมันก็โอเคแหละแต่ว่า มันแบบ โอ้โหโอเคดูใหม่รอบนี้ผมจัดเต็มเลย15 วิ ไล่หากันโอ้โซ่บังอีกแล้วโอ้โห เซ็กซี่มากรูปนี้ <laughs> ไอ้โคตรดีเลยกู โอ้ โคตรเซ็กซี่จัดรูปนี้ <laughs> เฮ้ยของจริง โอ้โหเกมคุณภาพเกมดีมากเลยแม่งใส่ใจทุกรายละเอียดครับทุกคน <laughs> ใครบอกเกมกากนี่กูเถียงสุดชีวิตเลย <laughs> ดูดิมันมีโบตรงกางเกงในด้วยดูดิสังเกตดูครับผมเนี่ยคือแบบมันโคตรใส่ใจรายละเอียดของจริงครับผมดูดิ เนี่ยโอ้โหรูปนี้เห็นชัดมากเนี่ยมีโบด้วยทุกคนเห็นปะ ไอ้ใครบอกเกมกากกูเถียงสุดชีวิตอะเถียงคอเป็นเอ็นจริงๆอะเรื่องเนี้ย
Pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need.
โอ้โห ดูดิ
Your mind's got the key ingredient, it's belief. They're deceived with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you
<laughs> กูนี่เหี้ยของจริงเลยเนี่ยแม่งเลย
feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go.
โอเคผมว่าที่ชัดสุดก็น่าจะมีประมาณนี้แหละนะครับผมแล้วก็แบบค่อนข้างจะลำบากนิดนึงเพราะว่าเรเวเลนเขาแบบมีโซ่บังอ่ะนะครับผมนะ ถ้าผมย้อนถ้าลอง slow อีกสักรอบดิแบบ ยืดไม่ใช่ slow แบบว่ายืดอีกสักรอบดิว่ามันจะเป็นยังไง
But even that could change.
โอเคผมเอาอันนี้มายืดต่อเลยแล้วกันยืดไปอีก
That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that
ยืดไปอีก
you just might
จาก15วิกลายเป็น1นาทีนะครับผมเนี่ยโอเคเดี๋ยวลอง render กันแล้วเรามาดูกันว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า
best thoughts and put them on display on repeat.
โอเคฮะ render เสร็จเรียบร้อยโอเคนี่คือผมไปลองยืดนะครับผมหรือว่า slow ขั้น2พูดอย่างนี้ดีกว่า มันทีละเฟรมแล้วดูดิ เดี๋ยวผมให้ดูมันไหลเห็นว่ามันทีละเฟรมแล้วดูดิตอนแรกมันจะอุ้ยตอนแรกมันจะแบบว่าเร็วๆนะ เดี๋ยวมันทีละเฟรมทีละเฟรมแล้วดูดิ
Pace when I'm running, I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded.
เฮ้ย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 
I'm always thankful for something, don't take for
เฮ้ยอันนี้ดีเอ้ยอันนี้เหมือนเห็นแล้วปะ เอ้ยเหมือนเห็นแล้วปะในโคตรเหี้ยเลยกู โอ้โห stop stop ผมให้เวลาแคปรูปทุกคน <laughs> ไอ้โคตรเหี้ยเลยกูให้เวลาแคปรูปอะโอเคพอหมดเวลาผมแคปไปละไม่ใช่หรอกเดี๋ยวหาย น่าจะไม่มีละ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ โอ้ยเมื่อกี้มันเห็น โอ้ย ไอ้นี่ได้อยู่เนี่ย <laughs> เอาเดี๋ยวผมหาให้มันชัดๆก่อน stop ไม่ทัน มันคัดได้แค่นี้วะทุกคน เฮีย ไอ้โคตรเหี้ยเลยกู โอเค คือตากูไม่ได้ดูที่อื่นเลยเอาจริงๆนะ <laughs> โอ้ยแย่แล้วกูเฮ้ยผมเชื่อว่าหลายๆคนก็เป็น อ๋อเป็นโบข้างนอกอยู่แล้วเหรอแล้วผมก็ต้องเป็นโบกางเกงในนะจริงๆ
Back, mirror breaks after math. When I hate, I attack.
ประมาณนี้ <laughs> โอเคผมว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันแล้วกันนะครับผมยิ่งอยู่นานมันยิ่งดู โอ้เชิด อ่ะให้เวลาแคป <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยกู โอเคฮะก็บายผมเจอกันในคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับผมบายนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยกันแล้วกันนะครับผมได้คลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรของตัวอะไรก็ลองคอมเมนต์มาได้นะว่าตัวไหนมันทำได้บ้างนะครับโคตรเหี้ยเลยกูทำเป็นซีรีส์เลยเนี่ยไอ้เหี้ยมันจะจังไรกันไปแล้วโอเคก็บายครับผม